ไอ้ยาไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องแล้วพันนี้โอ้โหสุดยอดตายตายวันนี้เนียนเจ๊กๆแล้ววันนี้โอ้โห แห่ไม่ลงเลยอะลงมาตะบาวทุบสวนเลยเหรอได้ลุ้นระทึกหลา student ลุ้นลุ้น student ลุ้น แดงคืนกิน
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student
สวัสดี Good Morning student เข้ามาแล้วก็ทักทาย pro กันนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยแหละ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทรดกันอย่างเอามันเลยแหละ student วันนี้ช่วยแชร์ให้ pro กันนะ ดูจากลายมือแล้วนะวันนี้นะ เดี๋ยวขนาดไม้นะ pro ขอแลจากลายมือของ pro ก่อนไอ้ยาเรามีพอร์ต 50 เหรียญนะ student โอ้นี่มันแดงกลืนกินแล้วนะ student ขนาดไม้ของเราก็จะเป็น5เหรียญจุด55แล้วกันเลิกงามยามดีนะ student นี่เป็นแดงกลืนกินนี่กราฟเป็นกรอบพักตัวเลยนะ
Okay.
student เห็นไหมเป็นกรอบใช้เวเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยแต่ตอนนี้เขาติดแนวตรงนี้อยู่นะอุ้ยเลยแนวมาแล้ว student แม่ถ้าขึ้นไปอีกสักรอบแล้ว pro จะประเดิมให้แบบสวยๆเลยนะ student มันแดงกลืนกินนะเนี่ยแล้วตรงนี้มีแนวแรงซื้ออยู่ข้างล่างเฮ้ยยังมีแรงให้มันพอวิ่งลงไปได้นะแต่มัวโม้แหละ student มาแต่เดียวอะเอ้ย เนี่ย <coughs> รูปแบบมาแล้วเราก็จะเอาเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดหลายๆคู่ก่อน student เปิดอาณาเขตของเราก่อนนี่ชุบ
白
ชุบนี่เราเทรด5เหรียญนะ5เหรียญ55 3ไม้ติดถ้า win 3ไม้ติดนี่เอาเลยนะเอาเลย student แต่ถ้าแพ้3ไม้ติดแล้วก็แล่นเลยแล่นเลยนะ
Wow.
student นะไม่เอานะหนีนะเหมือนกันนะใครจะไปเอาโอ้โหน่ากลัวเนี่ยว่ากราฟวันนี้ใครเทรดเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะหลังจากเรียนกันไปแล้วนะใครที่ว่ายังไม่ได้ไอ้นี่นะเป็นมือใหม่มาแลคลิปนี้เสร็จแล้วโอ้อยากจะมาเทรดแบบ pro อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมไปแลคลิปสอนก่อน pro ทำไว้ให้นะ student นะสุดยอดแหละลองไปแลนี่มันทิ้งไส้ลงมาแล้วยังกดไม่ได้นะ student มีแรงซื้อสวนขึ้นมานะตรงเนี้ย pro บอกไว้ก่อนเลยนะเราเห็นมีไส้ขึ้นมาสูงๆนี่ไม่ได้นะมันติดแนวตรงนี้นะติดไส้เห็นไหมกราฟมันเคยขึ้นไปแล้วนี่เห็นไหมมันจะขึ้นแรงซื้อมันบอกเฮ้ย เราสักทีดีวะมันโดนแรงขายทุบแบบเนี้ยโอ้ยมันทุบลงมาเห็นไหม student มันทุบแรงเลยแหละเนี่ยตอนเนี้ยมันจะทุบอีกไหมทุบอีกไหมแรงมันจะขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงซื้อแข็งแรง student ไอ้ยาตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยไอ้ยา ขออุ้ย ตรงนี้ student เดี๋ยวเรามาแลกันเราจะได้ออเดอร์แล้วเราขอแบบลุ้นระทึกเลยนะ
อืม
โอ้ยอุ้ยมันระทึกจริงเว้ยระทึกจริงเว้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้โหชิบหายแล้ว student โอ้โหโอ้ยประเดิมไม้แรกเป็นไงล่ะ student ขึ้นไปแล้ว student เอาแล้ว student เอ๋ยเอาไปแล้วไปแล้ว student เป็นไงประเดิมไม้แรก student ก็เห็นกันอยู่ <laughs> เล่นเป็นไงล่ะโอ้ยอย่าลงมานะ
อย่าลงอย่า เฮ้ย แรงขายนี่มันมีใช่ตรงนี้ student อย่าทุบนะอย่าทุบเฮ้ย อุ้ยลุ้นอุ้ยอุ้ยนั่นไงบอกแล้ว student อย่างช่วยนี่ pro ช่วยอะไรนะ student แรงขายทุบแล้วทุบขึ้นไปลูกสวนมันไปสวนสวนมาลูกสวนสวนสวนขึ้นขึ้นนั่น
ไอ้ยา <laughs> โอ้ดีดอย่างแรง student ไอ้ยา หมดความหวังนั่งน้ำตาลินเลย student เลยไอ้ยา โอ้เอฟเฟกต์อีกสักรอบโอ้ ไอ้ยา student เป็นไงล่ะ ไอ้ยา แนวมันสวยนะ student ตรงเนี้ยมันเป็นแนว sideway นะ ไอ้ยาแล้วมันมีแนวใช่ตรงนี้นี่ student เห็นไหมมันมีใช่ตรงนี้แหละพวกไส้พวกนี้มันเป็นใช่ได้อุ้ยสวยนะความจริงอะ เราอย่าเช่า student เราเข้าตามรูปแบบแบบว่าชัดเจนแบบเนี้ยเช่าไม่ได้นะเพราะว่ารูปแบบสวยจริงๆ reject แรงด้วยเมื่อกี้แต่เดี๋ยวแต่มันแรงเกินไป student นะมันแรงเกินไปนะตรงเนี้ยไอ้ยาเกือบได้ฉันเชิญแล้ว student เอ๋ยแต่เดี๋ยวนี้ ขึ้นอีกนะมันขึ้นไปหยาม pro นะ student แต่เราต้องมาอธิบายก่อนถ้าเราแพ้เสร็จแล้วใช่ไหม student เราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าเราเหตุผลการแพ้เรามีอะไรบ้างนะแต่ถ้าตามหลัก basic เลยเนี่ยโอ้โหแข็งแรงตามด้วยอ่อนแรงใช่ไหม student ตามรูปแบบสวยงามมากเลยมีจังหวะ reject แรงด้วยแล้วตรงนี้มีเส้น grid ด้วยนี่ student เห็นไหมสวยนะไอ้ยา สุดยอดเลย student แม่เปิดไม้แรกก็เอาซะแล้วนะ student ยา
เรียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับเรา
มุดฉังอยู่นี่ student คิดถึงไงมุดฉังนะพอขอเมาส์ก่อนนี่ขอเมาส์ก่อนเลย student พอมันได้เทคนิคไปนะโอ้โห student มันฉุนไปเป็นอาทิตย์โอ้ pro ก็หาแหละแล้วแต่มันฝากน้องมากันนี่น้องย่าหมูนะน้องย่าหมูก็วันนี้ก็มาร่วมเป็นลักยมเลยลักยมมือซ้ายมือขวาของ pro เลยนะข่าวมาแล้ว pro ข่าวมาแล้วกดขึ้นกดลงดี student อีก1นาทีอีก 1 minute ไอ้ยาโหแรงซื้อมาแล้ว student
ขึ้นไหม student ขึ้นไหม โอ้ยนั่นไงโอ้โห student โอ้โหโอ้โหขึ้นไปแล้ว student กดไม่ทันหรอกวันเนี้ยโอ้โหโอ้โหมันขึ้นไปแล้ว student โอ้ อย่าความตั้งใจของเราไม่ได้อะว่าจะกดขึ้นกดไม่ทันมันแรงเกินนะ student นี่ท่านลงมาสักขีดหนึ่งนี่กดลงไอ้กดขึ้นเลยนะ student แน่ลงมาลงมาลงมา student มันจะกดขึ้นนะหาเรื่องกดขึ้นเนี่ยไม่ได้แล้วโอ้ย
ข่าวมาแล้ว student สุดยอดแหละ <laughs> ไม่ทันนะ หวดสวนไม่พอไม่หา student นี่เลยมันขึ้นเป็นบั้งไฟพญานาคเลยนี่ student เดี๋ยวดูก่อนมีแนวสำคัญแถวนี้ไหม อุ้ยแนว doji ตรงนี้ก็ใช้ได้นะโอ้โห แนวใช่ไหมแนวใช่ไหม student แนวใช่ไหม student สวนเลยครับ pro อย่าไม่หานแล้ว student นี่เป็นแท่งส่งได้นะ student เดี๋ยวร้อยมันย่อขึ้นมาหน่อยนึงร้อยมันย่อมาหน่อยจะกดลงแล้วเอ๊แต่ตรงนี้มัน เดี๋ยว student pro คิดว่านะตามทันนะ student ตรงนี้เป็นแนวตรงนี้มีแนวสวน มีแนวขวางอยู่ แต่กราฟมันน่าจะขึ้น รูปแบบตามเทรนได้นะ student pro ว่าตรงนี้แหละมีเส้น grid ด้วยนี่โอ้สุดยอดเล่นกับข่าวไปหน่อย student อย่าไปหยอง student ลงมาลงมาลงมาให้สุดเลยนะเดี๋ยวกดขึ้นตามเลย follow trend ไปเลย student แบบว่าตามเทรนน่ะนะแห่ไม่ลงเลยอะลงมาตะบาวทุบ ทุบลงมา ลงมาลูกไอ้ยาไม่เลย student สวนเลยเหรอสวนไม่ได้แล้ว student มันจะขึ้นเนี่ยมันจะไปให้ได้เลยเนี่ยผมนี่ยืนขึ้นเลยแหละตอนนี้นอนฟาร์มนะ student ตอนนี้เราติดลบไปแล้วนะประมาณ5เหรียญกว่าๆ student ตอนนี้แนวโดนทำลายหมดแล้วตรงนี้เดี๋ยวเรารอกันสักประมาณ2นาที3นาทีให้มันกราฟมันวิ่งให้มันตามใจมันไปก่อนนะแล้วแต่ใจเธอจะไขว่คว้าเลยล่ะกราฟเอ๋ยนี่เรามีแนวตรงนี้โอ้โหกูตีแนวปุ๊บมึงหนีอีกแล้ว student เห็นไหมพอตีแนวปุ๊บมันหนีอีกแล้วโอ้โหสุดยอดโอ้โหสุดยอดเลย student ปิดเพลงก่อนโอ้ยตายตายตายวันนี้โอ้ยลุ้นระทึกจริงๆ student ไปลุ้นระทึกกัน student
ลุ้นระทึกกัน student หน่อย เฮ้ยตรงนี้ student ดูแนวมันโอ้สุดยอดลุ้นระทึก student โอ้ยลุ้นจัด student ลุ้นจัดมันจะขึ้นไหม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  โอ้ยังลุ้นอยู่ยังลุ้นอยู่ ไอ้ยา student อ่ะแท่งนี้เป็น master bar กัน student หน่อยเราจะเล่นแนวย่อยกันแล้วนี่เป็นแท่ง master bar แท่งเขียวใหญ่ๆตรงนี้ อ่ะตรงนี้อันนี้ก็ master bar student นี่ master bar เป็นแท่งแข็งแรงขึ้นไปใช่ไหมแท่งแข็งแรงขึ้นไปแล้วไม่ผ่านแนวนี้เราจะใช้เป็น master bar ได้ไหม เราก็ต้องลองแลแหละ student หน่อยนะอะไรไม่เข้าโรงนะเราต้องลองก่อนเราต้องลองแลก่อน student เราใช้แนวแค่ๆก่อนนะเพื่อเป็นการไอ้นี่นะ student นะ
ไอ้ยาสุดยอดนะนี่อ่อนแรงนะ student แต่เขามีแรงซื้อน่าจะมารับแรงซื้อจากข้างล่างเลยนะเพราะว่าจากปลายไส้เลยแหละแต่นี่มัน นี่ร้อยมันลึกๆกว่านี้หน่อยแล้วมี reject นะ pro กดขึ้นเลยนะเนี่ยมี reject แล้วนะจากปลายไส้อะถ้าได้นี่ต้องได้ในแนวนะ
Okay.
student เอ้าไปแล้ว student ไอ้ยาได้บนแนวเลย student เลย เอาแหละนี่แหละรูปแบบตามเทรนเลย student <laughs> โอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
Wow.
student มีเส้นกีดขวางอีกโอ้ยโอ้เส้นกีดกูพูดไม่ทันกัดกำไอ้ยาไม่เป็นไร student มันต้องขึ้นได้ pro เชื่ออย่างนั้นนั่นแหละ <laughs> โอ้โหนี่ตามรูปแบบหมดเลยนะวันนี้ ไปแล้ว student โอ้ยเป็นไงล่ะมันข่าวมันแรงจริงนะ student เนี่ยเส้นกิจเนี่ยขอให้มันหวบแล้วก็ขึ้นพ่วงไปเลยอ่ะทะลุไปเลยอ่ะเพราะถ้ามันทะลุไปเลย ถ้ามันทะลุไปเลยอ่ะเราจะปลอดภัย student แต่ถ้ามันไม่ทะลุเนี่ยมันก็จะแพ้พันนี้แหละ student เลย ไอ้ยารูปแบบแบบแจมๆทั้งนั้นเลยนะ student ไอ้ยาโอ้ย student เจ็บใจเจ็บใจ
เรียนเพียงแค่กูมาเรียนกับโปร
Student ตรงนี้ราคามาถึงแล้ว student ที่เรารอคอยเอาละแท่ง master bar student แนวขวางแนวซ้อนเรามีตรงนี้ใช่ไหม แนวซ้อน แนวซ้อน เราอย่าไปสนใจแนวซ้อนมัน student <laughs> เอาละเพราะว่าขนาดไม้เล็กๆอะไรแบบนี้เราอย่าไปสนใจแนวซ้อนแนวซ้อนแต่ถ้าเราเทรดจริงจังอะไรแบบนี้เราสนใจนะแนวซ้อนอ่ะ นี่มีเส้นกิจข้างบนอีกโอ้โหสุดยอด student นี่ตีให้แลของ pro นี่ต้องสีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่าง pro เนี่ยแหละ เอาละ student มันทำเทรนขึ้นไปนะ ดีกลับลงมาฮวบ วบปิดเอาละ student เอ๋ยมันล่อเหยื่อเราแล้ว student ไอ้ยาไม่ได้เรื่อง เอารอได้ตรงนี้รอเป็นแดงกลืนกินเอารออีกหนึ่งแท่ง student ห้าขึ้นไปตา เอ้ยขึ้นแหละ student เนี่ยอันนี้เดี๋ยวรอแดงกลืนกินแล้วกันนั่นนี่ ไม่ให้ตามรูปแบบก็ไม่เป็นไรเพราะมันปิดกลางน้ำ มันปิดกลางน้ำ อันนี้เราตีโซนไว้นะ student เห็นไหมเราตีโซนเนื้อแท่งกับปลายไส้นะ ถ้าเนื้อเทียนในแท่ง confirm ของเรานะตามที่เราที่ pro สอนในช่องอะนะ ก็คือถ้ามันเนื้อมันมาปิดในน้ำเนี่ยแสดงว่าเขาเรียกว่ากลางน้ำก็คือมันยังไม่เลือกฝั่งที่มันชัดเจนทีอะถ้าเราไปกดนี่ก็คือเหมือนคนสองใจอะนะใครจะไปรักลงอะคนสองใจอะไรอย่างเงี้ยเธอสองใจฉันก็คงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย student <laughs> สุดยอด เอ้าเดี๋ยวรอให้มันกลืนกินก่อนกลืนกินพาดแนวเลย student เอ้ากลืนกินแล้วขึ้นไปลูกขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปจ้าไอ้ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกไปใช่เลยไปลูกไปใช่ไปใช่นี้ไปใช่นี้ โอเค reject ลูก reject เจ๊กไอ้ยาไอ้เป็นไงล่ะ student อะไรนะ student กลืนกินนี่กินทั้งไส้ไหมครับ ส่วนมาก pro ชอบให้มันกินเนื้อพอกินเนื้อกินเนื้อ student เลยไอ้ยา student เดี๋ยวไม่โม้เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราเทรดมาเมื่อ2ไม้ที่แล้ว pro โม้ไปก่อนพอโม้ปุ๊บมันดีด student เฮ้ยเรามาร่วมลุ้นก่อน student นี่ไอ้ยา ระทึกอีกแล้ว student ปิดเพลงระทึก อย่า เป็นไงล่ะ student ไอ้ยาเป็นไงเป็นไงฮะอย่ารออะไรล่ะ student ไอ้ยาแดงกลืนกินมันช่างสวยงามจริงๆเลย student เอ๋ยโอ้โหกด อาชุดยอดเลย student โอ้โหตามตำราเลย student เอ๋ยแม่โอ้โหนี่แท่งมาตวาเลยนะแนวตรงนี้ student เอ๋ยอ่าฮ่าฮ่าฮ่ากดไปหนึ่งดอก เอ้ย student เลยเราหาจังหวะตามเทรนในคู่นี้ดีไหม student โอไหมโอไหมโอนะ student อุ้ย แดงกลืนกินมานี่ฮ่าได้ลุ้นระทึกหลา student ลุ้นลุ้น student ลุ้น แดงกลืนกิน ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี <laughs> โอ้ยโอ้ยแค่เช้าก็ขนลุกแล้ว student เอ๋ยไอ้ยา โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาละ อ่ะตรงนี้เราตีแนวเช่นในนี้เลยว่าครับเป็นเทรนขาลง student มี ข้อควรระวังถ้าเราจะแดงกลืนกินตรงนี้ใช่ไหม student นี่แดงกลืนกินเนี่ยพ้นจากสองเส้นนั้นเอาละ student ขึ้นไปขึ้นไปเลยเอาเลย เอาละขึ้นไปหน่อยนึงขึ้นไปหน่อยนึง จะตามเทรนแบบว่าไอ้นี่เลยไม่ต้องสนใจใยดีกันแล้ว student ไปลง ขึ้นไปมี reject ชุบเอากดลง เราไม่ต้องกลัวเส้นกงเส้นขีดเราจะตาม trend trend is your friend นะ student ลงไปสิวะเฮ้ย ลง ชิบหายแล้ว student ไอ้จ้าไม่ได้เรื่องแล้ว โอ้โห student เอ้ยมีแรงขายแล้ว student เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยได้ลุ้นแล้ว student เอ้ยลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้วลุ้นระทึก ลง ลงลงลง ไอ้ยา student ไอ้ยาเลยเอ้ยมันไม่พ้นไอ้นี่นะเช่นกีดตรงนี้นะ น่าจะรออีกนิดเลยนะ student เอ้ยไอ้ยา แพ้3ไม้ติดแล้ว student เอ้ย แพ้3เอ้ยไม่3ไม้ติดเด้เราแพ้ไป2ไม้ win 1ไม้ใช่ไหม student แล้วก็ มาแพ้ ตอนนี้เราก็4ไม้แล้วนะ student
เพียงแค่คุณมาเรียนกับเรา
อีกไม้หนึ่ง student วันเนี้ย ไม่ได้กำไรแล้วแหละนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยอะนะ student นะใช่มือลั่นนะ student เอ้ยลุ้นระทึกอีกแล้ว ลงลง เป็นไงล่ะ student ฮ่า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 เป็นไงล่ะ student ไหนบอกมาชี้ เป็นไงล่ะ student จบอย่างสวยงาม student เอ๋ยแดงกลืนกินอีกแล้วอะ student โอ้โห แหม รูปแบบนี้มันชำนาญจริงๆเลยนะ student เอ๋ยแดงกลืนกินเดี๋ยวพอเขียวแบบนี้เสร็จแล้วโอ้ยเปลี่ยนแว่นก่อนเปลี่ยนแว่นก่อนโอ้ชุบชุบชุบ
มันจ้าซะ
แสบตา student เอ๋ยมันจ้าซะเหลือเกิน อาชูดยอดเลยแหละ student เอ๋ย <laughs> งามหลาย
เพียงแค่คุณมาเรียนกับเรา
student ก็จะส่งกระแสนะว่า pro รูปแบบกลืนกินนี่เขาเข้ากันยังไงใช่ไหม รูปแบบกลืนกินเข้ากันยังไงถ้า student คนไหนยังไม่รู้นะก็ไปแลได้นะคลิป pro ในช่องอะไรนะเข้าไปแลว่ามีคลิปสอนอยู่ pro ทำไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยขายของนิดนึงถ้าใครเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะก็กดติดตามให้
Okay.
pro การกดไปปุ๊บกดติดตามกดแชร์เห็นไหม student กดแชร์กดติดตามกดไลค์นะแล้วก็กดกระดิ่ง ด้วยนะ student เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ pro นั่นแหละโอเคเลยเห็นไหม student โอ้โหมันสวยงามจริงๆเราก็จบงานไปแล้วนะ student หน้าไม้ของเราวันนี้แต่ก็ขาดทุนนั่นเอง มันก็เป็นครั้งแรกของเราก็จะมีประมาทอะไรนิดนึงด้วยความคึกของ pro ที่ pro เป็นคนวัยรุ่นนะแล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามมี3ช่องทางมี3ช่องทางในการติดตามนะ student ว่า จะติดตามช่องทางไหนบ้างนั่นก็คือเป็น ช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะ student TikTok นี่ก็จะ 20,000 ผู้ติดตามแล้วนะ นั่นแหละโอ้สุดยอดเลย student ขาดอีกประมาณ800กว่าคนก็จะ 20,000 ผู้ติดตามแล้ว student เหรอโอ้โหคึกสุดๆเลยอันนี้มันจะรูปแบบกลืนกินอีกแล้ว student นั่นแหละก็สามารถไปติดตามได้นะ student สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ที่ผ่านไปผ่านมาหรือ people นะ student ก็อย่าลืมนะก็อยากจะมีบัญชีเทรดก็ไปกดข้างใต้กดข้างใต้นะ student ข้างใต้นะเพื่อที่จะมีบัญชีเทรดนะแล้วก็สำหรับใครที่มีดูคลิปแล้วมันมีความรู้จริงๆเลย pro ก็อยากจะแชร์ก็กดแชร์ให้ pro คนละ1แชร์2แชร์3แชร์4แชร์5แชร์ก็ว่ากันไปนะ student โอเคไหม สำหรับวันนี้ please stand up. Thank you student. See you again next week.
เรียนกับ pro เข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student pro ไปกับ pro เริ่มต้นเทรดไปกับ pro อยู่กับ pro มีแต่ความสุข pro ไม่ได้โม้ pro มีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบ pro แบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.